ก็ไม่ได้ไปโบสถ์ไม่ได้ไปแคร์ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ไม่ได้เฝ้าเดี่ยวไม่ได้ติดต่อกับพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจไปขอลากับ จี เอ็ม ครับขอลาไปค่ายแต่ว่า จี เอ็ม ไม่ให้ลาก็ผมก็เลยตัดสินใจผมขอลาออกเพื่อที่จะไปค่าย สวัสดีครับชื่อหนุ่ยครับออยู่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์เชิงทะเลครับอยู่แคร์อากาเป้ครับกลุ่มโปครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วก็ได้ไปจากพระเจ้าก็คือไปส่งแฟนที่โบสถ์ที่ในเมืองครับหลังจากไปนั่งรอแฟนก็ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรยังไม่คิดว่าจะไปโบสถ์หรือว่าจะเข้าเป็นคริสเตียนหรือว่าจะไปรู้จักกับพระเจ้าก็คือไปนั่งรอแฟนเฉยๆระหว่างที่นั่งรอแฟนก็คือนั่งอยู่หลังโบสถ์แล้วทีนี้ก็ได้ฟังอาจารย์ก๊อฟที่โบสถ์เมล็ดพันธุ์ในเมืองเทศนาก็ รู้สึกว่าตอนนั้นเรากำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานพอดีมันมันรู้สึกว่าอาจารย์เทศนาได้มันตรงกับสิ่งที่เราเจออยู่ ก็เลยคิดว่าอยากลองทำความรู้จักกับพระเจ้าดูครับ มาโบสถ์ครั้งแรกตกใจมาก มันไม่เหมือนที่จินตนาการไว้ก็คือก่อนหน้านี้พอรู้จักเพื่อนที่เป็นคริสเตียนมาบ้างแต่ก็ไม่ได้คิดว่า จะจะอะไรแบบนี้ก็รู้สึกรู้สึกสัมผัสได้ถึงความรักก็คือเราเราไปโบสถ์ครั้งแรกเราไม่รู้จักใครเลยแต่ว่าทุกคนให้การต้อนรับเราดีมากทุกคนยิ้มแย้มทุกคนทักทายเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันโอเคนะมันมันเป็นสิ่งที่ดีอะครับ นิสัยเดิมก่อนหน้าที่จะมารู้จักกับพระเจ้าหรอครับก็ผมเป็นคนมีอีโก้สูงยิงแล้วก็ใจร้อนขี้โมโหพระเจ้าเปลี่ยนแปลงให้เป็นคนถ่อมใจลงแล้วก็รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นแล้วก็รู้จักช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนคือถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนหรือว่าไม่ได้เป็นญาติพี่น้องก็ ผมก็จะไม่สนใจเลยถ้าเขาเดือดร้อนหรือว่าเขามาขอความช่วยเหลือผมก็จะไม่สนใจเลยแบบนี้ก็พอได้มารู้จักพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ผมรู้จักพระองค์มีวิธีที่จะสอนเราให้รู้จักถ่อมใจลงแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น แรกๆก็ไปโบสถ์ไปโบสถ์แล้วก็ไปแคร์ครับไปแคร์แล้วก็อ่านพระคัมภีร์แต่ว่า ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้ามากก็คือยังขาดโบสถ์ขาดแคร์บ้างแล้วทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่า พระเจ้าอวยพรก็คือมีเพื่อนสนิทติดต่อมาให้ไปทำงานที่ต่างประเทศครับก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าตอนนั้นคิดว่าเป็นการลองของมากกว่าก็คือตอนนั้นยังยังเรายังไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้ามากก็คือลองของว่าเราอ่ะอยากไปต่างประเทศพระเจ้าจะช่วยเราได้ไหมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าครับอธิษฐานอยู่ประมาณสองเดือนพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานให้ได้ไปทำงานที่มาลดีฟพอไปอยู่ที่มาลดีฟด้วยด้วยความที่ไปอยู่ไกลก็ไม่ได้ไปโบสถ์ไม่ได้ไปแคร์ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ไม่ได้เฝ้าเดี่ยวไม่ได้ติดต่อกับพี่น้องมันทำให้นิสัยเดิมๆตัวตนเดิมๆเรากลับมาก็คือเรื่อง เรื่องการหยิ่งจองหองเรื่องการคิดว่าตัวเองมีความสามารถแต่ว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นพอไปทำงานที่นู่นก็เริ่มไม่ได้ตีสนิทกับพระเจ้าหลังๆงานงานก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็ลาออกแล้วก็กลับมาอยู่ที่เมืองไทย หลังจากที่กลับมาจากมาลดีฟครับก็ไปทำงานที่ป่าตองตอนนั้นไม่ได้มาโบสถ์ไม่ได้มาแคร์แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าถึงกับต้องไปหาจิตแพทย์ครับช่วงนั้นรู้สึกว่าค่ายจะจัดค่าย Family Church ที่เขาหลักครับแฟนก็ชวนไปค่ายแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจทีนี้ที่ทำงานใหม่ที่ป่าตองก็เริ่มมีปัญหาอีกก็เลยคิดว่าตัดสินใจไปค่ายดีกว่าเผื่อว่า อยากให้พระเจ้าช่วยอยากกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งก็เลยตัดสินใจไปค่ายจ่ายตังอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่ทำงานไม่ให้ไป ก็เลยคิดว่า เราคงต้อง มันคงเป็นการตัดสินใจอะไรที่สำคัญอีกครั้งนึงแล้วก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าครับพอดีช่วงก่อนหน้านั้นก็คือไปสมัครงานที่โรงแรมหนึ่งไว้ก็คือโรงแรมแคสเซียที่ที่ลากูน่าก็อธิษฐานกับพระเจ้ามานานแล้วตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะไปมาลดีฟผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าถ้า ถ้างานนี้งานที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยที่โรงแรมแคสเซียถ้าเป็นงานที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ก็ขอให้ผมได้ ได้ไปค่าย แล้วก็ ให้ทางแคชเชียร์ตอบรับรับผมเข้าทำงานก็เลยตัดสินใจไปขอลากับ จี เอ็ม ครับขอลาไปค่ายแต่ว่า จี เอ็ม ไม่ให้ลาก็ผมก็เลยตัดสินใจผมขอลาออกเพื่อที่จะไปค่ายผมผมก็ลาออกแล้วแล้วก็ พอตัดสินใจลาออกแล้วก็ อธิษฐานกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่ามันดีขึ้นจากที่เราเคยกังวลเราก็ไม่กังวลแล้วทีนี้ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมต้องกลับมาเดิน ในทางของพระเจ้ากลับมาตีสนิทกับพระเจ้าก็คือพอ ก่อนหน้าวันไปค่ายหนึ่งวันก็ทางแคชเชียร์ก็โทรมารับผมเป็นพนักงานในตำแหน่ง เฮดเชฟ มันมันทำให้เรารู้สึกว่าพระเจ้าไม่ไม่ไม่เคยทอดทิ้งเราไม่ว่าเราจะทิ้งพระองค์ไม่ว่าเราจะหลงลืมพระองค์แต่พระองค์ก็ไม่เคยทอดทิ้งเราหลังจากนั้นได้ไปที่ค่ายพี่น้องหลายคนก็ได้หนุนใจรู้สึกว่าอาการโรคซึมเศร้ามันดีขึ้นแล้วก็จนสุดท้ายผมก็ไม่ต้องกินยาแล้วก็ไม่ต้องไปพบแพทย์แล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากครับที่รักษาโรคซึมเศร้า พระเจ้าอวยพรเรื่องครอบครัวก่อนครับได้มีโอกาสพาแม่กับน้องมารับเชื่อแล้วก็ที่ที่พระเจ้าอวยพรผมบ่อยที่สุดก็คือเรื่องงานครับพระเจ้าอวยพรเรื่องงานทุกครั้งที่เวลามีปัญหาผมจะเฝ้าเดี่ยวเปิดเพลงนมัสการแล้วอ่านพระคัมภีร์แล้วก็เวลามีปัญหาเรื่องงานจะทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถทำงานได้ดีขึ้นเวลาต้องทำโปรเจกต์อะไรก็เหมือนพระเจ้าพระเจ้าทรงประทานกำลังประทานสติปัญญาทำให้เราทำทุกอย่างได้สะดวกราบรื่นครับอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับก็คือช่วงนี้หลายๆคนทำงานโรงแรมผลกระทบเรื่องไวรัสโคโรนาก็ตอนนี้วิกฤตมากก็ทำให้พี่น้องหลายคนได้รับผลกระทบทั้งโดน without pay บางคนอาจจะโดนไล่ออกจากงานก็อยากให้เราใช้เวลานี้ตีสนิทกับพระเจ้าเยอะพึ่งพาพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับก็คือพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สี่จงสนิทอยู่ในเราและเราสนิทอยู่ในท่านแขนงจะเกิดผลเองไม่ได้นอกจากติดอยู่กับเถาฉันใดท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้นอกจากติดอยู่ในเราฉันนั้น ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าดูแลเรื่องงานแล้วก็เรื่องครอบครัวครับขอบคุณครับ
สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรท ไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่